สวัสดีทุกคนทางบ้านกันทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับเกมแป๊บหนึ่งขอลดเสียงแป๊บ
เกมอะไรคือเกมอะไรมันคือเกมอะไร
Duck Goose มั้งผมไม่รู้อ่ะจำไม่ได้
ดักสกูเหรอ
จะเป็นเกมใคร เกมอะไรไม่รู้อ่ะงั้นเราลองเล่นกันมา
มานี่คือโมเดลคลาสสิกของผม
เราสร้างนะ
มาพี่ภาคเอง
เฮ้ยภาคสามมาแล้วอ่ะ
ภาคหนึ่งนะเราไม่ได้หนึ่งสอง
เราเล่นภาคหนึ่งนะ
เลือกเล่น
มิสเตอร์
สูงสุดสี่คน
สี่คนสี่คนเอาสี่คน
เดี๋ยวนะคุณเข้ามา
สัก
เข้าเข้าร่วมเข้าร่วม
เข้าร่วม เข้าร่วมอ่ะเข้าร่วมแล้ว
ขออนุญาตเราหนึ่งกะโหลก
หนึ่งกะโหลกโอเค
มาเราลองถ้าเกิดอีกสักพักยังไม่มีคน
เฮ้ยนั่นมันแรคคูน
ถ้าเกิดอีกสักพักยังไม่มีคนเล่นก็จะง่ายกดเล่นเลย เพราะว่า
โอเค
ไม่อยากรอ
งั้นก็ดูก่อนว่าจะมีคนเข้าเกมเฮ้ยมีมี
มาแล้วหนึ่งคน
มาแล้วหนึ่งสิบสิบมาแล้วสิบล้านคน
อีกหนึ่งคนนะ ถ้าอีกหนึ่งคน ยัง
Come on guys
ถ้าเกิด อ่าเดี๋ยวนับถอยหลังสิบ เก้า
เก้า
อ่า
แปด
เขาออกไปอีกคนหนึ่งแล้ว แล้วก็สิบ
ไปเลยก็ได้
อ่าไปกันเลย ต้องช่วยกันสุดๆอ่ะ
โอ้ย ใช่มันต้องช่วยกัน เฮ้ยนายทำไมเราเป็นช้างมีช้างมีมิสเตอร์แรคคูน เฮ้ยมีน้องอะไร
อันอันคุณนั่นวัว
วัวหน้าตาน่ากลัวแต่ละตัว กำลังรอผู้เล่น
รออะไรอีกมันแค่สองคน
<laughs> มีแค่สองคน ซซ่อนและแสวงหา
พี่กด skip
สวัสดี เสียงอะไรวะนะ
ว่ามัน jump scare
ไม่น่านะ เสียงเหมือนคนกลเลยอะ
เสียงเหมือนคนกำลังนอน
<laughs> เฮ้ยเราเป็นตัวเรานอนอยู่
พี่เห็นตัวพี่นอน
มันกันเออฮะ เฮ้ยเฮ้ยฝาลงมันเปิดได้ไงนะ เนื้อตัวบ้าแล้วนะ
อ่า
หน้าตาเหมือนมิสเตอร์แรคคูน
ปรับกราฟิกต่ำสุดแม่งเห็นทุกอย่างเลยอะ
นั่นมันมิสเตอร์แรคคูน
อ่า
อะไรวะ
อย่าเปิดกราฟิกต่ำทุกอย่างเลย
ในหนึ่งล้าน ในหนึ่งไม่ใช่เหรอ เอ้ยมันมีหนึ่งวันมีกี่วัน มันเป็นแค่ฝันร้ายไม่เป็นไร ฝันร้ายมากมั้ง
โอเค
จริงเราต้องหยิบไฟอ้าวต้องหยิบไฟฉายด้วยเหรอ
สี่ตัวสั่งอะ
เหมือนเรามีแบตที่ต้องชาร์จด้วยนะ
เราต้องไป
บางอย่างไม่ถูกต้องฉันควรคว้าโทรศัพท์ของฉันบนโต๊ะและตรวจสอบรอบๆบ้าน เขาให้ตรวจสอบเฮ้ยนาย หยิบโทรศัพท์บนโต๊ะข้างเตียงในห้องนอนของคุณสิ่งนี้จะต้องใช้เพื่อทำคืนให้สมบูรณ์ โทรศัพท์ของคุณมีแบตเตอรี่ไปที่ห้องนอนเพื่อชาร์จใหม่กดปุ่มโต้ <laughs> โต้ตอบ
เออ
ข้างไว้บนที่ชาร์จเพื่อ ชาร์จโทรศัพท์
มาเร็วคุณ
ยังอ่านยังไม่เสร็จเลย
โอ้ยช้าคุณอะ
เปิดไฟด้วยอ๋อ
เฮ้ย ฟัง
ไม่เห็นน่ะ รับเลย คุณไม่รู้ว่าฉันเป็นใครแต่พวกเขากำลังจะมาหาคุณ และคุณจะปรากขึ้นซ่อนตัวอยู่ให้ในห้องตรวจสอบให้โดย <laughs> ห้อง
เราก็แค่มาดูตรงเนี้ยรัวๆ
ใดโดยให้แฝง ในโรงรถอ๋อนะในโรงรถมันจะบอก
เนี่ย เนี่ย
หลังจากหามีบางอย่างอยู่บนทีวีฉันควรไปตรวจสอบมัน
อันนี้คืออะไรอะ
เออข้าวเหรอ
ไม่ไอ้
เสียงอะไร
เสียงอะไรอันนี้คือแอบเหรอ
เอ้ยไม่ใช่ เฮ้ยนายขึ้นไปข้างบน เร็ว
อันนี้คือแอบใช่ไหม
อาจจะต้องขึ้นไปชั้นบนไม่ถ้าถ้าแอบมันต้องมีเขียนว่าเขากำลังหาคุณ ยัง
แล้วเสียงอะไรอะ
มันต้องให้ขึ้นก่อนไม่ใช่หรอมันต้องขึ้นก่อนนะจำได้มันต้องขึ้นก่อนว่า อันนี้น่าจะเป็นการบอกแล้วว่าตอนนี้เกมน่าจะเริ่มแล้วนี่ไงเริ่มแล้ว นายไปดูห้องไปดูห้องลงรถก่อน
ไม่มีไม่มีไม่มี
โอเค ไปดูด้านล่าง
เอาคุณไปไหนอ่ะคุณคุณไป
นี่อยู่ใกล้ๆเนี่ยเฮ้ยทำไมมันปิด
ไหน ไม่เห็นอะ
นี่นี่นี่
ไหน
นี่นี่ แกจะไปดูห้องด้านล่าง
ไปไปก็บอกบอกกันด้วย
โอเค
ต้องไปด้วยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยขึ้นก่อนดีกว่า
มันยังไม่ใช่มันยังไม่ถึงเวลาไป เนี่ยเราเรา
เสียงอะไรวะ
เราเฝ้าห้องเดี๋ยวเราก็เฝ้าห้องเนี้ยยาวเลยก็ได้
เอาจริงเราแอบในห้อง เอ้ยเดี๋ยวไปหาห้องใกล้ๆก่อนนะเผื่อแอบได้ไม่ได้ไปไกลหรอก เอ้ยนายเอ๊ะ เอ้ยนายถ้าถ้าถ้ามันมามาเจอ ถ้า
เอ้ย
ถ้าแรคคูนมาเราแอบในห้องนั้นฮะ
มีเสียง มีเสียงเปิด ไม่มีไม่มีไม่มี
เฮ้ยไปรับโทรศัพท์รับโทรศัพท์
นี่ปะเจอเด็กปะเด็กผีอะ
เออใช่ต้องเจอเด็กผี หรือเปล่า
เฮ้ยอะไรอะ
เล็ก มีบาง อย่าง มีบางอย่างในความมืด
มาเหรอ
เล็กไม่ไม่
ไม่
เฮ้ยนาย เขาบอกว่าคุณรู้สึกถึงความไม่สบายตรวจสอบชั้นใต้ดิน เขาบอกให้ตรวจสอบชั้นใต้ดิน
เฮ้ยมีเสียง
เฮ้ยนายนายไปดูไปดูไปดูในห้อง
ห้องห้องอะไรอะ ห้องเนี้ยอะไรอะ
ออฟฟิศชั้นบน
ชั้นบน
ต้องไปดูนายมันต้องไปถ่ายรูป เฮ้ยนายอะออฟฟิศชั้นบนไปขึ้นชั้นบนออฟฟิศชั้นไหนวะ
เนี่ย
มันต้องมาขึ้นไปดูอ่ะมันมันต้องไปถ่ายมันต้องถ่ายรูป
แล้วมันคือตรงไหนล่ะ
ออฟฟิศตรงไหนวะไม่เคยขึ้น
กูไม่ขอออกนะ
อ๋อ ฮะ
ออกได้ไหม
ไม่ได้อะ
เออกลัว
ไม่ออกเข้าใหม่ไปหาเพื่อน
อืม
งั้นทุกคนเดี๋ยวเราเข้าใหม่นะ เพราะตอนนี้ไม่รู้กันจริงๆ
แล้วกูไม่ออกมา
เดี๋ยวตอนนี้ผมเอาเข้าใหม่ก่อนไม่ไหวพี่ผมไม่ไหวนะ ตอนนี้เราก็มากันแล้วอ่ะ หยิบโทรศัพท์ เหมือนเดิมนะ เจออะไรถ้านายเจอแรกคูน
เราเปิดเปิดไว้ก่อนดิเปิดไว้ก่อนเปิดไว้ก่อนเราเปิดตู้ไว้ก่อน
เปิดตู้ไว้ก่อนก็ได้นะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เดี๋ยว ไปแล้วอ่ะ โอเค
เฮ้ย
ก็เหมือนเดิม
เปิดไฟเหรอ
จริงเราต้องจำกัดพลังงานด้วยนะ
เปิดไว้ก่อน
เนี่ยเพื่อนจะปิดเพื่อนจะเปิดทุกอันเลยอะนาย
ปิด แล้วอันนี้
มันต้องจำกัดพลังงาน อันนี้ปิดยัง
ปิดแล้วปิดแล้ว ต่อไปก็มาแคมห้องครัว
ฮะ ทำห้องครัว
ยืนดูห้องครัว
โทรศัพท์มาก่อนเปล่าวะ
โทรศัพท์มาก่อน
มีเสียงอะไร
เนี่ย
ฉันควรรับโทรศัพท์ คุณไม่เอออ่านไปแล้วนี่นา อันนี้ก็ คุณไม่สามารถหลบหลีกพวกเขาได้คุณต้องอยู่รอด ยังไม่เริ่มนะมันยังไม่เริ่ม
มันไม่ค่อยสว่าง
มันยังไม่เริ่มไม่ใช่หรอ คือต้องให้ทีวีเปิดก่อนแล้วมันขึ้นว่า
พี่เปิดแล้วก็ไอเนี่ยเราก็ไปเจอเด็กผีอ่ะ
ตีหนึ่ง ไป เสียงเสียงนายเสียง
มันยังไม่มาไม่ใช่เหรอ
มีคนเคาะประตูเสียงเคาะประตูเมื่อกี้
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินยังไงมันผูฟาน เสียงอะไรวะ ได้เสียงแถวๆนี้ เฮ้ย
โอ้ย
ใครเปิด
โอ้ย
เฮ้ยนี่อะไรอะนายเราเปิดก่อนเราเปิดก่อนเปิดก่อน
กระจก
มาเป็นกระจกเหมือนเป็นห้อง
กระจก
เราต้องเอ้ยนายเราขอขึ้นไปชาร์จ
ไม่ค่อยเปิดอ่ะ
ขึ้นไปชาร์จโทรศัพท์ก่อนแป๊บนึง
ไป
เฮ้ยนายอันนี้ต้องฟังข่าวก่อนนี่นะ
ขอชาร์จโทรศัพท์ก่อน
เออชาร์จก่อนก็ได้ เฮ้ยปีไหนนะ ชาร์จเอง ยัง เอ้ยแล้วใครปิดประตู
มันคือช่องมันคือไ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 อช่องมันมันแปลมันแปลผิดผิดนะคุณ
ฮะ
Roblox เนี่ยมันแปลผิดผิดนะคุณรู้เปล่า
ใช่อันนี้รู้
อาจจะเป็นห้องไอ้นี่เปล่า ห้องนั้นน่ะอะไรเงี้ย
มีบางอย่างอยู่บนทีวี ฉันควรไปตรวจสอบ ไม่มี ปิดไฟปิดไฟไม่เอาขึ้น อันนี้ไม่มีอะไรน่าจะเป็นแค่เสียง
อ๋อ เราก็เจอเด็กผีใช่ไหมแล้วเกมก็จะเริ่ม
ใช่เจอเด็กผีก่อนนะ ตาที่เราเจอเด็กผีก่อน
เราไปเช็คหน่อยก็ได้นะ
อืม อืม
มันเป็นห้องมันไม่ใช่มันไม่ใช่ข้างบนมันเป็นไม่ใช่ห้องข้างบนเปล่าคือห้องด้านหน้า
เฮ้ย
เนี่ย ไปดูไปดูไปดูกัน
ไปดูไปดู ไปดูที่ลงรถไปดูที่ลงรถ
ไม่มีไม่มี
เอ้ยยังไม่มี ห้องสมุดอยู่ตรงไหนอะ
ไม่ใช่
เฮ้ยใครปิดประตู
เพื่อนอะ
รำคาญเสียงนี่วะ ไม่เอา มีโทรศัพท์แล้วทำไมต้องใช้ ใครใครเปิด
ไม่เสียง ไม่เสียง
ไม่เดี๋ยวมันน่าจะมีขึ้นเตือนให้เองเลย
อืม
ดูทางนี้มั่ง
ไอ้ประตูด้านหน้าอยู่ตรงไหน
ระวังเจอถ้าเจอ ระวังเจอตุ๊กตาหมีนะอยากให้มันเกิดสี่ตัว
นี่เปล่าห้องนั่งหน้าเนี่ยห้องเนี้ย เนี่ยห้องเนี้ยมีท่อ
เฮ้ยนายไปที่ห้องครัวก่อนไปห้องครัว
มันปิดประตู
ต้องมารับโทรศัพท์ เอ๊ะมันอยู่ไหน นี่อันนี้อันนี้น่าจะไม่มีอะไร
เนี่ยโทรศัพท์อยู่นี่
อันนี้เด็กเด็กขอกระทืบหน่อยเออ อ่ะ
มาแล้วแหละ
ฉัน เกมเริ่มแล้วมั้ง ไปดูก่อน
ยังไม่มาเอ้ยใครใช้พลังงาน เนี่ยนะ อะไรอะ
ก็เพื่อนไปเปิดเฮ้ยเฮ้ยนายใครเปิดไฟ
Playroom ห้องนั่งเล่นห้อง
ใครเปิดไฟ
Playroom ห้องของเล่น ห้องของเล่นห้องเด็กเปล่าคุณ
ใช่
อยู่ไหนอะ
เราจำได้ทำไมอะนาย
ห้องเด็กอะมันมา
มันมาเหรอ
เออไม่เห็นเมื่อกี้นะไฟแดงของห้อง playroom
ตรวจสอบห้องชั้นใต้ดินน่ะ
ไม่ไปห้องไปห้องนั้นก่อนมันมา
อยู่ไหนห้องนั้นเลยวะจำไม่ได้
ข้างบนเปล่า
เฮ้ยใช่ใช่ รีบรีบไปถ่ายรูป
นี่ไม่ใช่
รีบมาอย่าไปฝั่งนี้
ห้องฝั่งฝั่งนี้เปล่า
นายไปฝั่งนู้นเราไปฝั่งนี้
นี่ไม่ใช่
ไม่มี
ฝั่งนู้นเหรอ
เอ๊ะว่ามันอยู่ชั้นล่าง เราจำไม่ได้อ่ะ
เอ้ย ว่าจะมาแล้วแหละ
ชาร์จแบตเราหมดแล้วอะ เอาจริงมันจะเอาจริงมันบอกเองเอาจริงเดี๋ยวมันจะขึ้นเตือนว่า แรกคูนพยายามจะหาคุณ เออเพื่อนปิดประตูก่อน
แต่เราไม่แต่ถ้าเกิดไม่ได้หามันก็มันจะมันก็จะมาฆ่าเราดิ
ฮะ
ถ้าเกิดไม่หามันก็มาฆ่าเราดิ
มันนึง ชาร์จก่อนเอ้ย เดี๋ยวขอชาร์จก่อน
เฮ้ยรู้อยู่ข้างล่างเปล่า
เออเพรูมาอยู่ข้างล่าง
เร็วไปหาเร็ว เดี๋ยวมา ก็มาแล้วแหละ
ถ้าใครเปิดไฟอ่ะ มาด้วยกันดิ ใครเปิดไฟอ้า
นี่ไง
ตกใจ
บอกแล้ว
เออคลิปนี้ขอไว้แค่นี้ไม่ไหว